Mabuhay from ฟิลิปปินส์พบกันอีกแล้วนะคะ กับสองสาวเล่าเรื่องนะคะ อีอีนะคะ อ่าน้องพาวนะคะจ้าบของแท้ไหมคะ เออ อันนี้ก็โจทย์ของแท้นะคะ เออ ของแท้ใช่ไหม ของแท้ต้อง Made Easy เท่านั้นนะคะ ต้องมีตราคุณแม่นะคะ ประทับนะคะ เออ
มีน้องดาวด้วย
ใช่ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ อ่ะเรามาจะเล่าความสำคัญของวันหยุด
วันนี้วันนี้วันหยุดอะไรก่อน
ใช่
วันนี้เป็นวันหยุดอีสเตอร์นะคะแม่
ใช้เทศกาลอีสเตอร์ใช้อีสเตอร์
เทศกาลอีสเตอร์ค่ะ จริงๆทางอ่าทางราชการของมหาลัยก็หยุดตั้งแต่วันพุธแล้วค่ะก็รวมถึงวันอาทิตย์เลยก็จะหยุดประมาณ5วันนะคะ บรรยากาศก็ในเมืองก็จะเงียบๆหน่อยปกติรถจะเยอะมากใช่
ถนนไม่มีรถเลย
เยี่ยมมากเนาะ
ใช่ร้านต่างๆ
ปิดหมด
ก็ปิดห้างก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้างสรรพสินค้าก็ปิด
ห้างที่นี่ที่นี่เวลาวันหยุดจะชอบปิดเนาะแม่เนาะพวกห้างสรรพ
ใช่ใช่
สรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะให้พนักงานไปโบสถ์ไง
ไปโบสถ์แต่คนที่โบสถ์จะเยอะมาก
ที่โบสถ์คนจะเยอะมากใช่มหาวิทยาลัยก็ปิดเนาะ
ปิดค่ะ
หยุดกี่วันคะพอจะบอกได้ไหมว่าแต่ละวันคือวันยังไง
หยุดประมาณห้าวันค่ะ
โรงพยาบาลก็หยุดนะ โรงพยาบาลก็หยุด ใช่ ก็ถ้าจะเล่าก็จะเล่าแบบเรื่องเทศกาลอีสเตอร์ละกัน เทศกาลอีสเตอร์ก็คือเป็นอ่าอย่างชาวคริสต์เนี่ยนะคะโรมันคาทอลิกหรือว่าคริสต์โปรเตสแตนต์เนี่ยทุกนิกายเลยก็จะมีความเชื่อว่าพระเยซูท่านได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว แล้วก็รอวันที่ท่านจะกลับคืนพระชนม์ชีพนะคะ วันคริสต์วันอีสเตอร์นี่ก็เป็นวันที่เอาไว้ระลึกถึง พระเยซูท่านจะกลับคืน
อ๋อ
พระชนม์ชีพนะคะ แล้วก็วันอีสเตอร์เนี่ยก็เป็นวันสิ้นสุดเทศกาลมหาพรตด้วย เทศกาลมหาพรตก็คือ 40 วันก่อนหน้าเนี้ยเราจะเรียกเทศกาลมหาพรตและเป็นวันเริ่มต้นเทศกาลปัสกานะคะของชาวคริสต์จึงเรียกว่าเริ่มต้นไปอีก 50 วันนะคะ แล้ววันนี้ที่เราถ่ายกันอยู่นี่ก็คือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งประเทศไทยคาทอลิกที่ไทยก็เรียกอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าแม่เรียนโรงเรียนคาทอลิกมาอาสสัมชัญ ทั้งหมด 12 ปี แล้วรวมกับของน้องชายเรียนก็ 24 ปี ก็คือจะต้องวันนี้ก็จะเป็นวันที่สำคัญมาก ต้องเข้าโบสถ์จริงๆต้องเข้าโบสถ์กันนะคะเนี่ย
เป็น Good Friday นะคะ
ใช่ Good Friday คนไทยที่ไทยคริสต์ที่ไทยเรียกว่าศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เป็นวันเริ่มต้นเทศกาลปัสกา สิ้นสุดเทศกาลมหาพรตนะคะ
อ่า ถ้าน้องๆคนไทยมาก็จะได้หยุดยาวกันใช่ไหม
ใช่
หยุด
คะ
ก็จะเป็นช่วงหยุดยาวบางคนก็อาจจะกลับไทยไปอะไร
ยาว
ค่ะ
เงี้ยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาว
ก็กลับได้เนาะ
ใช่
ค่ะ
หรืออยู่ที่นี่ก็หาสถานที่เที่ยวกิจกรรมคาเฟ่หรือไปทะเลอะไรเงี้ยค่ะ
กิจกรรม เนาะ ก็มีที่เที่ยวเยอะแยะนะคะ
ที่เที่ยว
อืม
ก็จะเสริมเรื่องวันอีสเตอร์อีกนิดนึงก็เป็นอ่าวันอีสเตอร์เนี่ยคือเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยที่เป็นคริสต์ศตวรรษที่หนึ่งเลยก็คือหลังจากที่พระพระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนนะคะเราก็สิ้นพระชนม์ไป แล้วก็วันนี้แหละครบกำหนดที่ อ่าชาวคริสต์สมัยนั้นนะคะ รอรอคอยที่พระองค์จะกลับคืนพระชนชีพนะคะ ก็อย่างเวลามิสซาก็จะมีบทที่ว่าอะไรนะพระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้และรอวันกลับคืนพระชนชีพ จากวันนี้และเมื่อจะตายอะไรแบบนี้ค่ะ จะเป็นบทมิสซา
อ่ะโอเคนะคะ รู้เรื่องราวคร่าวๆของวันหยุดยาวของชาวฟิลิปปินส์นะคะ
ก็ส่วนใหญ่วันหยุดของฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะสืบเนื่องมาจาก
ศาสนาคริสต์
ประเพณีของศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกนะคะ
นะคะ
ก็เหมือนบ้านเราอ่ะ
บ้านเราก็จะเป็น
จะจบจะเป็นศาสนาพุทธเนาะเราก็จะมีวันสำคัญเกี่ยวกับทางอ่าพระราชวงศ์
ศาสนาพุทธเนาะ ก็ วง
วันเกิดพระราชวงศ์อย่างเงี้ยก็จะเป็นวันหยุดนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนกันแล้วหยุดหยุดยาวเนาะห้าวัน
ใช่
น้องๆที่มาเรียนก็จะได้โอกาสในการแบบว่าทบทวนหนังสือ เพราะวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยก็คือเปิดแล้วก็
มีสอบ
หลายคนก็มีสอบเนาะน้องๆเมดอีซี่ก็อ่านหนังสือกันหรือยังคะ
อ่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Med Easy
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่น 20,000 บาทนะคะ
สองหมื่นบาทก็เรียนได้เท่านั้น
ค่ะ สองหมื่นบาทเราสมัครเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะแม่
EAC นะคะ
พอไปจากรัฐได้เลย
Emilio Aguinaldo อ่า
อ่ะ ยังไงกดสมัครมาเลยนะคะ กดมาเลยค่ะ กดตะกร้าด้วยนะ
กดตะกร้าได้ด้วยนะ
ตะกร้าด้วย
กดไลค์กดแชร์
คะเสื้อยังมีอยู่นะ
กดตะกร้า
กดไลค์กดแชร์นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบ๊ายบายกับสองสาวเล่าเรื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ